สวัสดีค่ะทุกคน AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยนะคะ วันนี้แอนไปเจาะเลือดมาค่ะ ไปเจาะเลือดมานะคะ อันนี้เสร็จแล้วสภาพทั่วไป <laughs> ไม่เป็นไรแล้ว แล้วก็ไปซื้อของได้ของฟรีที่ Panera ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นน้ำแครนเบอรี่น้ำแอปเปิลผสมคาเฟอีน ประมาณกระทิงแดงนะ กระทิงแดงผสมน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้นะ ช่วงนี้มันฟรี แล้วก็มาซื้อขนมปังของเขาของ Panera นะคะ ที่สำคัญนะคะ รับทุเรียน นี่ค่ะ มีทุเรียนสดกินแล้ว เย้ ของแอนกับของพี่เคแบ่งกันกินนะคะ นี่ สวยงามไหมคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู <laughs> คนอยู่ไกลนะ เนี่ยสามสิบห้าเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไปคูณกันเอานะตอนนี้นะคะกำลังเอาทุเรียนไปส่งบ้านเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ได้กลิ่นทุเรียนมานานมากนะคะ ทุเรียนสด ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันหอมหรือมันเหม็นกันแน่นะ <laughs> จริงๆก็คงหอมนะ แต่ว่าความที่ไม่เคยชินมานานแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งที่บ้านเพื่อนนะคะ แล้วบ้านเพื่อนมีฟาร์มด้วยนะ ก็เทย่าอาจจะตื่นเต้นที่ได้เจอสัตว์ในฟาร์มนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เกือบถึงแล้วนะคะหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งอยู่นี่เห็นไหมคะ นี่นี่อ่า หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเลี้ยวซ้าย ตรงนี้นะคะทุกคน หวังว่าจะถูกบ้านนะคะทุกคน โอ้ตรงนี้นะคะทุกคน That broccoli so, so, looks so delicious. Oh my goodness.
Well, I've got the little baby one.
Look at that cabbage. Wow. Amazing here. <laughs> Look like you have some garlic too.
Wow.
This one's ready already.
English please. Is it?
You want to try it?
Oh, it's like sugar snap.
No, not this is
Red onion and white onion. The one you like it? ตอนนี้วุ้นกำลังมาโชว์สวนสวนไทย อ๋ออันนี้เป็นแปลงเลยเนาะ
เป็นแปลงแต่ไม่รู้จะปลูกอะไรแล้วค่ะพี่แอน
เหมือน
เพราะว่าเดี๋ยวไปเรียนแล้วไง
เหมือนแปลงอะไรเนี่ยซึ่งค่ะเนี่ย
A little sunflower.
อันนี้เพิ่งเอาคะน้ามาลงเมื่อวานนี้ของ
โอเค อืม นี่ อันนี้ค่ะทุกคน อะไรเอ่ย นี่ โอ้ สุดยอด
You try before? ฮะ No เหรอเทย่าไม่เคยกินเหรอลูก
อันนี้ asparagus นะคะ
Asparagus.
asparagus เทียเทียเทีย
Look at this, Taya.
เทีย Look at that bug.
See?
What is it? Stink bug.
Stink bug.
Stink bug. Oh, it is. This is bamboo shoot. แล้วแล้วรู้ได้ไงว่ามันกินได้อันเนี้ย
แม่บอกค่ะ
เหรอ
ใช่
This one big enough yet?
Oh, look at that. Yeah, look like
Because uh, these, I, I don't need them around here, growing out here. I, I want to keep them back there.
เอา
ทำอ่ะ
นี่ลูกหม่อน ลูกหม่อนนะคะ ทุกคนมีเยอะมากอะทำแยมก็ได้ แต่เจ้าของเขาจะเอาไปทำปลาร้า
ใบเขาบอกว่าเอาใบไปต้มใส่น้ำปลาร้า
เออ
คุณก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะพี่แอนแต่ว่า
พี่ยังไม่เคยกินลูกหม่อนจริง ๆ นะ
คุณก็เพิ่งเห็นเมื่อวันก่อน
ว้าว
อ้าวนี่มันหม่อน
เออว่ะ
อยู่แต่ในบ้าน
Halfway right.
Taya, you wanna try?
Taya, try it. Berry.
A little bit sour because I was trying to
<laughs>
uh, non-expensive. You know, the ones that you can eat hard
Yeah.
and the ones that you gotta wait until they're soft. Soft.
Ah, is that all? You just show off? เทย่าเอ้าทำไมตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก เอามาให้เทย่าดูเหรอ
ใช่ค่ะ
เทย่า
ตัวนี้มันเชื่องเพราะว่า
อ๋อ
จับมันได้ รามี
ดูตัวนั้นก็เล็กดูตัวนั้น โอเค มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ จากไปบ้านเพื่อนมา นี่ค่ะ ได้ไข่ ได้ไข่ออร์แกนิกนะคะ เขาเลี้ยงไก่ เราก็ไปรับไข่มาสามโหลค่ะ ได้ผักชี ได้ผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ โอ้ได้อันนี้ด้วย เนี่ย นี่ asparagus นะคะ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ อะไรอีก นี่ นี่ผักหัวไชเท้า ได้บรอกโคลีโอ้ยสุดยอดเลยแม่เขาเลี้ยง ผักเก่งมาก แล้วก็มีสลัดด้วยนะคะทุกคน มีใบสลัด green leaf ดูดิ โอ้ สุดยอดอะ่ะ เนี่ยนะคะเต็มไปหมดเลย นี่ ตักให้เทย่ามีสเต็ก asparagus นะ หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ข้าวค่ะลูก
Uh, I don't like that.
Yeah หนูเคยกินแล้วหนูชอบ ค่ะ
I don't like it. I don't like it.
Yes โอเค อันนี้ของคุณแม่นะคะ มีสเต็ก หน่อไม้ฝรั่งข้าว แล้วก็ต้องมีพริกน้ำปลานะคะ นี่ใส่อย่างนี้เลยค่ะ ลืมเอาน้ำจิ้มแจ่วมานะคะทุกคนเสียดายมาก แต่ไม่เป็นไรอันนี้อร่อย เช่นกันคนละแบบนะ อืม เป็นไงคะคุณ สลัดอร่อยไหมคะ ผักมาจากบ้านวุ้นนะคะ
Hmm.
Yeah.